สวัสดีครับพี่น้องครับ คนเลาะหิมครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาขั่วหนูครับ ตอนนี้มากำลังไล่ครับ เลาะตะฝั่งสงครามครับพี่น้องเมื่อนี้ มากับหมู่สามสองคนครับ มากำลังได้กินอยู่ครับพี่น้องครับ
กลับแล้วลูกจอยกลับแล้ว กลับเร็วกลับเร็ว
มากำลังหมุนอยู่เลาะ ป่า สงครามครับพี่น้องครับ กำลังเห่ากำลัง นั่นเลยครับพี่น้อง มากับพานคักครับ ฟังเสียงรถครับพี่น้องใกล้สิทัดตูแล้วครับ ใกล้สิทันตูมาแล้วครับพี่น้อง
นมเนาะ
ลอยน้ำครับตัวนี้ มุดแล้วครับพี่น้อง เอาจับ
โอ้หมอมามา โอ้บานเอาไหมเฮ้ย โอ้เดี๋ยว
เอาแมวมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใหญ่เลย
มันสิมันสิขึ้นดิหมวยมันสิขึ้นดิ เดี๋ยวเพื่อนเอาไปมา
เดี๋ยวมามา มาใกล้ๆก่อน
เฮ้ยได้แล้วครับ ลอยน้ำข้ามเกือบข้ามน้ำสงครามเลยครับพี่น้อง ได้ไปแล้วสองตัวครับพี่น้องตัวที่สามกำลังครับ กำลังจอจันกำลัง เห่าต้อนกันอยู่ครับตอนนี้จังไล่หา ตูอยู่ครับ ฟังเสียงเอาครับพี่น้องฟังเสียงหมาบ่เห็นมันได้ มันอยู่หกครับ พี่นั่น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 ตัวนู้นนั่นนั่นเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้ว พูดพูดพูด
มันกำลังมาหมอปล่อยมันไป
ตัวบ่ใหญ่เท่าใดหมอ
ไปเร็ว ไปเปล่าเร็ว นัดไปมันจะมาเจออยู่นะ
หมากำลังไล่ครับพี่น้องเห็นตัวมันเลยบางอย่างนี่ครับ ตัวประมาณสักซ้ำแขนนี่แหละครับพี่น้อง
โอ้ทำเสียงเสียง
มันครับพี่น้อง หมากำลังไล่ไปครับ ใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้แล้ว อย่าว่าจังสั้นจังสีเด้อครับพี่น้องอันนี้เป็นวิถีชีวิตเด้ วิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำสงครามได้ครับพี่น้องวิธีการทำมาหากิน ใส่ซ่อมคือเก่าแล้วครับลงน้ำกับถือซ่อมนี่แหละครับพี่น้องพานเพิ่นกำลังเฮ้ยลงมาเพิ่น ถือซ่อมแน่นอน คนเลาะหิมก็มีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียวครับพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง หมากำลังตามมาครับลงน้ำแล้วพี่น้องโอ้ย นะครับ มุดแล้วครับพี่น้อง ไฟจอดๆเลยครับ
มันเข้าฟังเลยเพื่อนมึงถัดเตรียม
โอ้
เตรียมเตรียม
ซัก ไปทางใดเนาะบาด
เขาฟังเขาเนี่ย เขาฟังทั้งนี้
ไฟไปเลย เข้าป่าเข้าป่า เข้าป่าเข้าป่า งาน
ได้ยาก
ได้แล้วครับ แต้มที่สามครับพี่น้องครับ มือส้มแล้วครับพี่น้องครับ
มาโอ้หอยสู้เลย
ไอ้
โดดโดดลาโดดโดด
ไล่อยู่ น้อยเดียวครับ ไล่อยู่ บ่พอห้านาทีครับพี่น้องพี่ พัน
ว้ามันไปอย่างแห้งเลยเลยนี่
จันเพ็ญเพิ่นครับอุ้ยสุดยอดเลยครับถือซ่อม
เบาๆเจ้าของว่าตัวนี้
ซักเจดีเลยครับ
อ๋อ อ๋อบักเอกใหญ่เลย
แต้มที่สี่ครับพี่น้อง
โอ้บักนี่มันบ่แม่นน่องห้าขีดพุ่นบ่นี่
เบิ่งเนี่ยครับปอด แต้มที่สี่ครับพี่น้องเอ้ย
เอ้อ
อุ้ยพานจันเพ็ญเอาซ่อมซักเลยครับ
เฮ้ย อลังการงานสร้างนะครับ
แล้ว
มันบ่ธรรมดาตัวนี้
อันนั้นเบิ่งใหม่ประธานมีหลายตัว
ฝีมือหรือฝีไม้
หมูบ่เดาว่าจะชักไปมั่วๆมัน
<laughs> มัน
สุด
สิแม่น
ตัวใหญ่มันเลยถือ
ยอดเลยครับ
หัวพอดีเลยว่าแม่นขนาดงาน เธอเพื่อนก็จะลงถังแล้วนี่
มันตายแล้วบ่ล่ะ
บ่
ตายแล้วยังบ่ตาย
โอ
ยังบ่
้
ด้วยหมอ
ตายเด้อนั่นนั่นเด้
โอ้เสร็จ เออตัวนี้พี่แม่มันจังแม่น
ปอ โถ
โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้องครับตัวนี้
โอ้ยพี่ พี่ตันดาบซูลู
คือสุดท้ายนะครับ
ถือซ่อมครับตัวนี้ครับพี่น้อง
อ๋อ
ป่า
พี่ตันดาบ่ทันได้โดน
ห่างห้าวก้อยเลยตัวนี้ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
หมูหนูหน้าบังอะไรนี่
นี่
ไปเร็วไป
เอาเลยครับพี่น้องครับ
ไปเร็ว ออกคุณละหมอออกแล้วออกแล้ว
ว่า ว่าหนูลงตัวลงกลางสงครามนะครับพี่น้อง
เบิ้งหมอเบิ้งมันโก้บัดนี้ ว่ามันออกแล้วล่ะ นี่จังได มาที่กินแล้วนี่
ปุ่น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 
ไอ้โอ้คือนักเลย
อืมปุ่นปุ่น
โอ้หัวมันไงเนี่ยบอย
จุกปุ่น ปุ่นเอ๊ะได้ได้ละ
โอ้แม่นแม่นแม่น
ปุ่นครับพี่น้อง เข้าตะฟังอีกแล้วครับพี่น้อง ปุ่น ไต่งูไปปุ่น โอ้ยอย่าเห็นอย่าให้พี่น้องเห็นน้ำเดียเนาะ หมากำลังจำใส่ครับทั้งหมาทั้งคนครับ พี่น้องครับ เห็นตัวแล้วครับพี่น้องแต่มันยังบ่ทันมันครับ เข้าหูแล้วครับพี่น้อง มาไล่เข้าหูเห็นตัวบางอย่างนี่บ่ทันครับ มาเรียนเข้าหูพี่บัน พานเพิ่นกำลัง ที่ทางแล้ว ระวังหมาได้หมวย เขาหูอยู่ครับพี่น้องหู สิได้เอาน้ำมาให้แล้วครับบัด
แต่แต่นายพานซักเขา
พันซักกำลังมา กำลังรอฟังมา พันซักซ่อมกำลัง เลาะฝั่งมาครับพี่น้องเพิ่นก็สิเอาซ่อมมาเตรียม ซักเอา เอาหนูแล้วครับ ให้ ให้ น้ำลงไปแล้วก็ ที่เห็นตูบริจังใดก็ติดตามครับพี่น้องครับ ติดตามตอน ให้น้ำเนาะครับพี่น้องเนาะ ลำเลียงน้ำนะครับพี่น้อง เอาแล้วครับแทงเอาแล้วครับพี่น้องครับ ผมกำลังเอาออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมามาจะทำ เล่นมาเล่นหนูกัดมือคน
อู้ครับ ยอดเลยครับ ได้ตูแล้ว ยอดสุดยอดสุดยอด แต้มที่สี่ครับพี่น้อง สี่แต้มแล้วครับมือนี้คุ้มค่าเลย แต่ก็ยังบ่ถอยครับยังสิไปเรื่อยๆครับมือนี้ มากับพันจันเพ็ญกับพันยันเพิ่นเพิ่นว่าบ่ถอยง่ายได้คันตะเวนบ่ตกเพิ่นว่ามือนี้ มาก็อู้สุดยอดครับมาพันก็ได้ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง
เหลืองเออ มันเหลืองอุ้ยหุยไปได้กิน
ไป ขั่วหนูวางแรงนี้ได้มาห้าตัวครับพี่น้อง แล้วก็เมนูเพิ่นเฮ็ดกิน พันจันเพ็ญกับพันสายันเพิ่นเฮ็ด ปั่นคนเลาะหิมกินได้อันนี้ ปิ้งครับ ปิ้งเมี่ยงเพิ่นว่า เบิ่งครับโอ้สุดยอดเลยครับ
เมี่ยงหมูป่า คือคักใส่เพื่อนเข้าวิว
โอ้เป็นตะกินคักครับพี่น้องไผอันนั้นก็อย่าว่ากันเด้อ ไผบ่กินหนูนะ อันนี้มันคนเลาะหิมมันโอ้มันกินได้ทุกอย่างครับ ระหว่างรอการปิ้งหนูให้มันสุกครับเพิ่นก็มาเอ็ดแจ่ว ผ่านสายันเพิ่นสิตำเพิ่นสิตำแจ่วเด้
เอาเห็นแล้วว่ายาย บ่เห็นแล้วมันหันไปบ่ได้ยังบ่ได้เขียนโพสต์หยังลงไป
เพิ่นว่าสูตร ขม สูตรขมน้อยๆครับกับหวานครับ เพิ่นกำลัง เผ็ดลง
เอาเหรออืม
มีกระเทียมแล้วก็มี
บอกว่ามามากินนะแม่เออบอกมาแม่เถอะว่า
หัวตะไคร้ครับ
ใบอีกเลือด
เอ่อหัวตะไคร้แล้วก็
เออเดี๋ยวนี้สิเดี๋ยวนี้
น้ำตาลครับพี่น้องส่วนผสมของแจ่วเพิ่นก็ แป้งนัว ขาดบ่ได้อีหลีครับแป้งนัว
เดี๋ยวมันต้องน้ำปลาซะก่อน
ครับโอ้เป็นตาแซ่บอีหลีครับมัน
น้ำปลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฟ้า
เจียวเพิ่นเฮ็ดก็ได้ เพิ่นใส่ หัวตะไคร้ลงไปแล้วก็ใส่ น้ำตาลครับแล้วก็ใส่ผงชูรส วันนี้กำลังหาน้ำปลาอยู่ครับ กำลังที่ใส่น้ำปลาตอนนี้
โอนมาด้วย
น้ำปลามาแล้วครับ ตะไคร้เพิ่นว่ามันบ่พอใส่อีกครับตะไคร้พี่ มันบ่พอเพิ่นว่า อุ้ย
โอ้ยอย่า
เป็นตาแซ่บอีหลี
อันนี้ของเพิ่นไม่มีสัญญาณ
เบิ่งปิ้งหนูครับพี่น้องสุกแล้วครับตอนนี้
ไม่มีการเชื่อมต่อมันมา
สุกเรียบร้อยแล้วครับพร้อมกินแล้วครับพี่น้อง
เด้อหมาเด้อ
นี่ดอกหมาเฮาเข้าไปไว้ละ
ครับพี่น้องกำลังซับ
ให้มันงับเอาปลาคอนจะอันเจ็บไปทางนั้นมัน
บัก เจิด
สุดยอดเลยครับพี่น้องมาเด้อครับไปกินน้ำกันเด้อ ไผ่บกินกายาว่ากันครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ มาเด้อครับมากินน้ำกัน